วันนี้นิชาจะพามาชม กอไผ่นะคะ พี่ๆเขาบอกว่านะคะช่วงนิชาไม่อยู่หลายวันนะคะมีฝนตกมาเล็กน้อย แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเหมือนเขาเห็นหน่อไม้นะคะกำลังออกนะคะ แต่มันก็ผ่านมา 3-4 วันแล้วเนาะนะคะนิชาก็จะมาดูนะคะว่าหน่อไม้ออกจริงไหมนะคะเขาบอกว่าเขาเห็นหน่อไม้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีหน่อไม้จริงหรือเปล่า แต่หน้าแล้งนิชาว่าไม่น่าจะมีเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าแล้งตรงนี้ไม่มีฝนไม่มีอะไรแถบนี้ไม่ ต้นไผ่นี่นะคะ ไม่ได้อยู่ตรงใกล้แหล่งน้ำไม่ได้อยู่ตรงห้วย ไม่ได้อยู่ตรงหนองนะคะ หรือลำห้วยหรือไม่น่าที่จะมี อะไรนะคะ ไม่น่าที่จะมีแบบ หน่อไม้นะคะ แต่ว่าเราก็มาดูดีกว่านะคะ ว่าจะมีไหมเดินเข้ามาแล้วค่ะ เดินเข้ามานี่คือป่าไผ่แล้วก็กอไผ่ที่อยู่ข้างๆป่านั่นเองนะคะ ที่ดิชาเคยมาแล้วก็เคยมาสับเอา อันนี้เป็นของใกล้ๆกับป่านะคะ ไม่ใช่ของที่บ้านนิชานะคะ แต่เป็นป่าที่เราก็เคยมาเอานั่นแหละค่ะนะคะ แต่ว่าเห็นแต่ต้นนะคะ เห็นแต่ต้นยังไม่เห็นหน่อยังไม่เห็นโกนะคะยังไม่ได้เห็นตัวที่จะเอาไปทำอาหารหรือประกอบอาหารได้นะคะ แต่มีแต่ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่แล้วก็ไม่มียอดด้วยนะคะ ไม่มียอดดูสิคะนี่ค่ะ เป็นพุ่มไผ่นะคะ เป็นพุ่มไผ่นะคะ เป็นพุ่มไผ่ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ดูแล้วไม่เห็นมีเลยนะคะ ไม่เห็นมีเลยนะคะดูสิคะดูมาดูกันว่ามีจริงๆไหมต้องหาดีๆนะคะเผื่อมี นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ ไม่มีนะคะ หาแล้วหลายรอบแล้วก็ไม่มีนะคะ จะมีไหมมีไหม มีหน่อไม้ไหมแต่ว่ามีอยู่หน่อเล็ก ๆ แต่เหมือนมันจะแห้งแล้วล่ะค่ะดูแล้ว มันจะแห้งเพราะว่าเขาไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงนะคะ ตรงนั้นหน่อเล็ก ๆ ไม่น่าจะใช้ได้นะคะ ไม่น่าที่จะไปทำอาหารได้นะคะ ทางนู้นก็มีค่ะ นี่ก็คือกอไผ่ที่เขาปลูกเอาไว้อยู่ข้างป่า แล้วก็ไม่ได้เป็นของใครนะคะ แล้วก็คือแบบว่าเหมือนจะบอกว่าเกิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็มี อยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะ เขาก็มาเก็บเอาไปประกอบอาหารนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงค่อนข้างที่จะแล้ง นะคะ แต่ว่าไม่เห็นว่าจะมีหน่อไม้หรือ ยอดหน่อไม้อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่มีนะคะดิชาก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีนะคะ เดี๋ยวพาชมอีกนิดนึงนะคะ พาชมอีกนิดนึงนะคะ โอ้นะคะ ไม่มีหรอกค่ะนะคะดิชาก็หาแล้วนะคะ หาดีๆแล้วไม่มีค่ะ ไม่มีดูแล้วไม่น่าที่จะมีหน่อไม้หรืออะไรนะคะ เพราะว่าก็ดูแล้วพุ่มใหญ่ก็ไม่มีนะคะดิชาก็เดินไปดูแล้ว ตรงนู้นพุ่มใหญ่ก็ไม่มีนะคะ โอ้นะคะ เดี๋ยวเราย้ายพุ่มไปดูว่าจะมีไหมจะมีพุ่มอื่นไหมนะคะนี่ค่ะต้นเขาพุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ข้างบนคือที่อยู่ข้างหลังนิชาก็คือต้นพุ่มกอไผ่หรือป่าไผ่นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้น้ำถ้าไม่ได้อยู่ใกล้น้ำนี่รับรองได้ว่านิชาว่าไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถือว่าอาจจะไม่มีเนาะแต่ว่าก็เพื่อความชัวร์ไปอีกดูอีกก้อนหนึ่งก่อนนะคะ พี่เขาบอกว่าเห็นแต่อาจจะถือว่าอาจจะเกิดจริง ๆ แล้วก็มีคนเอาไปก็ไม่รู้แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็มาเลทอยู่นะคะ เรามาช้าอยู่เนาะนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยนะคะไม่มีหรอกค่ะนะคะ ดูลายล้อมแล้วก็ไม่น่าจะมีสรุปแล้วไม่มีค่ะ ไม่มีหน่อไม้ไม่มี กอไผ่ที่มีหน่อไม้ไม่มีนะคะ ออกมาแล้วเดี๋ยวยุงเพราะว่าค่ำแล้วนะคะ ก็เกือบจะ6 โมงแล้วค่ำแล้วนะคะ ไม่มีนะคะ อยู่ที่กอไผ่ใหญ่ ๆ แต่ไม่มีหน่อไม้ค่ะ ไม่รู้ว่ามีคนเอาไปหรือยังหรือว่าเขาไม่ได้เกิดก็ไม่รู้นะคะ หาแล้วไม่เจอไม่มีหน่อไม้สักหน่อเลย <laughs>